ปัญหารุมเร้าเข้ามาหาเมคิน พระเอกอาเล็กธีรเดชไม่หยุด ล่าสุดฉากนี้อาเล็กถึงกับตัวเล็กตัวน้อยไปเลย จากที่ตั้งใจจะแฉสองหนุ่มปราโมทและปรินพี่ตะวริศจ๊อบทัชพลกลางวงสื่อ แต่ตัวเองกลับถูกเล่นงาน โดนสวนกลับทันทีว่าที่จริงแล้วเมคินไม่ใช่สายเลือดแท้ๆของตระกูลเหมรัชริ ถึงขนาดถูกท้าให้ตรวจ ดี เอ็น เอ ฉากนี้ผู้จัดพี่ต้นชลลัมพีขอเล่นใหญ่ เกณฑ์ extra มามากกว่า สิบ ชีวิต เพื่อต้องการทำให้ภาพออกมาดูปั่นป่วนและวุ่นวายที่สุด ฝั่งนักแสดงที่เข้าฉากก็ inner มาเต็ม แต่พอสั่ง cut ปุ๊บ แก๊งนี้ก็แอบเล่นกันตลอดเวลา มาเอาใจช่วยคุณเมคินไปพร้อมกันว่าจะจัดการเรื่องนี้ยังไง ในสายรักสายเลือดค่ะ
โอ้ยผมตัวเล็กตัวน้อยเลยครับซิมเมื่อกี้ เหลือตัวเล็กเลย
นี่จ๊อบ
โดนลุม
เละ
จ๊อบจ๊อบ
โดนลุม
เละเลย
โดนแฉ คือตั้งใจจะมาแฉผม
เละ
แต่เจอแฉกลับ
ตัวการใหญ่คอยสร้างแต่เรื่อง
S Group คือคุณค่าที่เขาคู่ควรเพราะฉะนั้น
ใช่จำบทอยู่ไง บทยาวก็เลยจำอยู่
หนักเลยแฉว่าไม่ใช่ลูกหลานเหมราสิริหนึ่งเป็นฉากที่จะโดนถีบหัวส่งออกจากตระกูลแล้วครับผมก็ ต้องมารอรอดูกันว่าคนชั่วพวกนี้เขาจะ ชั่วได้อีกนานแค่ไหน แล้วก็เมคินจะเอาตัวรอดยังไงจากเหตุการณ์ครั้งนี้ครับผม
ขออนุญาตอย่าใช้คำว่าชั่วครับ
ครับ สวัสดีครับ